สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการ คุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ผ่านรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม ผ่านทางช่อง YouTube เช่นกัน เป็นประจำนะครับทุกๆวันแบบนี้ แอดมินจะมาพูดคุยสื่อสารเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนทำความเข้าใจ เรื่องของระยะเวลาการขอรับเงินชราภาพคืนได้เมื่อไหร่ เรามาทำความเข้าใจ กันอีกครั้ง หากว่าด้วยเรื่องของเงินชราภาพประกันสังคม ซึ่งผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน ก็ย่อมให้ความสนใจเป็นอย่างดีเพราะว่าเป็นเงินของตัวเอง เป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงานของคนประกันสังคม ซึ่งทุกคน ที่ทำงาน ที่ส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเป็นต้นมา จะถือว่ามีเงินเก็บออม เป็นเงินกรณีชราภาพจากสำนักงานประกันสังคมแน่นอน ซึ่งก็มักจะมีคำถาม จากผู้ที่ใช้แรงงาน ผู้ประกันตนหลายคนเข้ามาสอบถามเป็นจำนวนค่อนข้างมาก เรื่องของระยะเวลาการขอรับเงินชราภาพคืนเมื่อไหร่ ซึ่งตามกฎหมายประกันสังคมได้กำหนดระยะเวลาการขอรับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมทุกกรณี ให้ผู้ประกันตนหรือผู้ที่รับประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคม ขอรับสิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคมได้ภายในสองปี นับตั้งแต่ วันที่เกิดสิทธิ์ ยกตัวอย่าง กรณีเงินชราภาพอาทิเช่น หากผู้ประกันตนมีอายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์ ตรงกับวันเกิดเดือนเกิดและความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง โดยฝ่ายบุคคลแจ้งออกผู้ประกันตนจากระบบประกันสังคมด้วยเอกสารแบบฟอร์มสปสหกศูนย์เก้า ผู้ประกันตนก็ถือว่ามีสิทธิ์หรือสิทธิ์เกิด นะครับสำหรับการขอรับเงินชราภาพคืนได้ภายในสองปี สามารถไปทำเรื่องขอรับเงิน ชราภาพคืนที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศทั่วจังหวัด ไม่จำเป็นจะต้องยื่นขอรับเงินชราภาพ พื้นที่สำนักงานประกันสังคมที่ตนเองทำงานอยู่ ไม่จำเป็น เพื่อให้เห็นภาพยกตัวอย่างนะครับนายก เกิดวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อย สิบเอ็ด นายกจะมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และฝ่ายบุคคลได้มีการแจ้งออก ประกันสังคม นายกเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายก สามารถไปยื่นทำเรื่องขอรับเงินชราภาพคืนได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศด้วยแบบฟอร์มสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง แนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน เซ็นสำเนาถูกต้อง และแนบสมุดบัญชีหน้าแรกเซ็นสำเนาถูกต้อง ได้ตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยทีเดียวภายใน สอง ปี ยื่นเมื่อไหร่ก็ได้ขอให้อยู่ระหว่างภายใน สอง ปี นะครับ ขอให้ยื่นภายใน สอง ปี เมื่อสิทธิ์เกิด เป็นต้น ซึ่งหากยื่นขอรับเงิน เป็นเงินก้อนบำเหน็จชราภาพ ผู้ประกันตนจะได้รับเงินก้อนบำเหน็จชราภาพไม่เกิน หนึ่ง เดือน หรือไวสุด เจ็ด วัน หลังจากที่สำนักงานประกันสังคมได้พิจารณาอนุมัติให้จ่ายเงินบำเหน็จให้กับผู้ประกันตน ซึ่งการวินิจฉัยการพิจารณาอนุมัติสำนักงานประกันสังคมแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน นะครับ แต่ละที่ก็ต่างกัน บางที่ก็มีการพิจารณาไว บางที่ก็อนุมัติไว บางที่ก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเอกสาร ของผู้ประกันตนด้วย หากเอกสารครบถ้วน ก็จะมีการพิจารณาไว ส่วนสำหรับเงินบำนาญชราภาพ นะครับ ผู้ประกันตน จะได้รับการโอนเงินผ่านบัญชีของผู้ประกันตน ประมาณ สอง เดือนหลังจากที่ทำเรื่อง ที่สำนักงานประกันสังคม การโอนเงินบำนาญชราภาพประกันสังคมจะโอนเงินทุกๆวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือน หากเดือนไหนตรงกับวันหยุดราชการตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ จะเลื่อน การโอนเงินบำนาญชราภาพมาโอนทุกๆวันศุกร์เป็นต้น ซึ่งทั้งนี้การยื่นขอรับเงินบำนาญชราภาพก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของสำนักงานประกันสังคมแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเช่นกัน และก็ขึ้นอยู่กับ เอกสารประกอบด้วยเช่นกัน นะครับ ซึ่งก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะหายสงสัยกันแล้วนะครับว่าการยื่นขอรับเงินชราภาพคืนได้เมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จไม่ว่าจะเป็นเงินบำนาญ นะครับหากเอกสารของท่านครบถ้วน นะครับแล้วก็ท่านไปยื่นที่สำนักงานประกันสังคม สำนักงานประกันสังคมมีการพิจารณาไวท่านก็จะได้รับเงินชราภาพไว แนะนำ ในกรณีที่ท่านจะไปยื่นขอรับเงินชราภาพในจังหวัดใหญ่ๆ นะครับคนย่อมเยอะ แต่หากท่านไปยื่นสำนักงานประกันสังคมที่เป็นจังหวัดเล็กๆและก็ไม่ค่อยมีโรงงาน นะครับประกันสังคมก็อาจจะพิจารณาไวเพราะว่าเคสที่ประกันสังคมพิจารณาไม่เยอะ แนะนำให้ไปยื่นในจังหวัด เล็กๆหรือในจังหวัดที่ไม่ค่อย มีเคสกรณีประกันสังคมเยอะหรือในจังหวัด ที่มีโรงงานไม่ค่อยเยอะ ท่านก็จะได้รับการพิจารณา จาก นะครับสำนักงานประกันสังคมไวอย่างเช่น ในกรณีที่ท่านไปขอยื่นสำนักงานประกันสังคมสมุทรสาคร โรงงานเยอะ นะครับท่านก็จะได้รับค่อนข้างนานแต่หากท่านไปยื่นทำเรื่องขอที่สำนักงานประกันสังคมสมุทรสงคราม ท่านก็อาจจะได้รับการอนุมัติไวเป็นต้น นะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ด้วยนะครับให้กับช่อง YouTube คนทำงาน เอช อาร์ กับประกันสังคมด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ